แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าวันนี้พวกเรา3คนพาคุณผู้ชมมาเที่ยวแถวท่าน้ำนนท์ครับเพราะที่นี่มีคาเฟ่เปิดใหม่ชื่อว่าหับเผยบายเรือนท่านนท์นั่นเองครับเป็นคาเฟ่ของเรือนจำจังหวัดนนทบุรีซึ่งต้องบอกก่อนนะเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้ต้องขังนั่นเองครับ
อยากจะบอกเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวขนมเบเกอรี่เครื่องดื่มเนี่ยอร่อยทั้งนั้นเลยและที่สำคัญนะครับราคาดีมากเมื่อกี้ไปแอบดูมา
โอ้ จะบอกว่านอกจากของกินนะคะที่เนี่ยได้ถ่ายรูปสวยๆด้วยนะคะเพราะว่ามุมเขาเนี่ยเห็นปะน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะจะเป็นยังไงเข้าไปดูข้างในดีกว่าค่ะ
ไปเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่ประจวบหัวหน้าฝ่ายฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังครับสวัสดีครับพี่ประจวบ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
ครับ
ครับพี่ประจวบครับช่วยเล่าที่มาที่ไปของร้านนี้ให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ
หับเผยนี่เป็นแบรนด์ของกรมราชทัณฑ์ในการพัฒนาผู้ติดนิสัยของผู้ต้องขังทำให้ผู้ต้องขังเนี่ยได้รับการฝึกวิชาชีพให้โอกาส
ครับ
ผู้ก้าวพลาดในการกลับตัวกลับใจนะครับส่วนใหญ่เราจะเน้นด้านงานบริการ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเราต้องการให้ชุมชนหรือประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการให้โอกาสผู้ต้องขัง
ครับ
อ๋อ
ก็เลยเป็นเรื่องของงานบริการเช่นการประกอบอาหารการให้บริการล้างรถคาแคร์พวกนี้นะครับ
อืม ถามก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยในพื้นที่ของคาเฟ่หรือพื้นที่ร้านอาหารเนี่ยเดิมทีเป็นอะไรมาก่อนนะครับ
เดิมที่เป็นบ้านพักของข้าราชการเนี่ยครับแต่ว่ามันเป็นบ้านพัก
ครับ
อ๋อ
ที่ไม่ได้อยู่อาศัยแล้วมันชำรุดทรุด
เป็น
อืม
โทรมใช่ครับ
บ้านเก่าที่แบบว่าเอามา renovate ใหม่เป็นคาเฟ
ใช่ครับ
่
ดีท่านผู้บัญชาการมารับหน้าที่เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ครับก็มาเห็นสภาพของบ้านท่านก็คิดว่าเราน่าจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้
อืม
ครับ
อืม
มาปรับปรุงมาเป็นสถานที่สำหรับฝึกอาชีพให้ผู้ต้องขัง
แอบถามหน่อยว่าทั้งสวนเอ่ยทั้งพื้นที่การตกแต่งพื้นที่ตรงเนี้ย
เออ เราบอกปลาด้วย
บ่อปลาทุกอย่างเลยล้างรถเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย
บ่อปลาภาพวาด
นี่คือผู้ต้องขังเป็นคนลงมือทำหมดเลยเหรอครับ
100%เป็นฝีมือของผู้ต้องขังครับที่เราเห็นทั้งหมด
โอ้โห
100%
ใช่ครับที่เราเห็นเนี่ย
100% เลยก็แสดงว่าเขาเป็นคนแบบว่าตกแต่งแล้ว
บริเวณเนี่ย
renovate ใหม่ทั้งหมดจนหน้าตาเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะทีเนี้ยขอนิดนึงได้ไหมความหมายของหับเผยคืออะไรอ่ะ
ใช่ใช่ ครับเป็น
ผมก็อยากรู้
คำ ว่าหับเผยครับเป็นคำโบราณเป็นคำเรียกลักษณะของการเปิดปิดประตูเรือนจำสมัยก่อนคือเป็นเรือน
เออ ค่ะ
อ่า
จำลหุโทษเป็นเรือนจำที่โทษเบาก็คือการคำว่าหับเนี่ยเป็นการลักษณะการปิดประตู
อ๋อ
หับคือปิด
ในตอนเย็นใช่ครับ
อืม
พอตอนเช้าก็เรียกเผยประตู
อืม
เผยก็เผยเปิด
เผยเปิดใช่ไหมพอนานๆไปมันก็เหลือ
เผย อ๋อเหมือนเปิดเผยไง
อ่า
สองคำแค่หับเผย
เป็นหับ
หับเผ
ครับ
เผยเออ
ย
เป็นค
ชื่อเพราะนะ
อื
ำโบราณ
ม
อืม
สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะมาเที่ยวเนี่ยที่ร้านมีให้บริการอะไรบ้างครับผม
ตอนนี้ครับเรามีให้บริการอาหารก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเกาเหลาแล้วก็จะมีขนมจีบมีซาลาเปาครับ
อืม ก๋วยเตี๋ยวที่เป็นไฮไลท์แล้วมาแล้วต้องทานมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวเรือครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมู
ครับ แล้วผมลองชิมเนื้อดู
เออจริงๆ
โอ้โหพี่
ผมอยากทราบนิดนึงอ่ะพี่จวบว่าเนื้อเอยทั้งหมูเอยวัตถุดิบต่างๆนี่ก็คือพวกเขา
อืม
เขาเป็นคนเตรียมเองเลยครับคือก่อนเขาจะออกมาเนี่ยเราให้เขาฝึกทำพวกนี้จากวิทยากรที่เป็นมืออาชีพ
เตรียมเองด้วยเลยเหรอ
โอ
ครับทั้งหน่วยงาน้ราชการและก็เอกชนเข้ามามีส่วนร่วม
อืม
ก็คือแนะนำให้หมดเลย
ฝึกใช่ครับ
พี่บุชเป็นยังไงฝีมือการทำของเขารสชาติเป็นไงบอกเราหน่อยพี่
จ๊ะ อยากจะบอกเลยว่าตัวเนื้ออร่อยมาก
อืม
เนื้อนี่คือนุ่มมากเลยครับผมแล้วก็อยากจะบอกเลยว่าตัวซุปเขาอะกลมกล่อมมากเลยทุกคน
อืม
เกาเหลาเนื้อเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่คะ
เกาเหลาเริ่มต้นที่45 บาทครับ
อุ้ย 45 บาทเองเหรอเดี๋ยว
ฮะ 45 บาท
45 บาท
นะเกาเหลาเนื้อนะคะ
ใช่ครับ
นอกจากตัวเกาเหลา
ครับ
ค่ะ
บะหมี
บะหมี่เส้นหมี่คือมีหลายๆเส้นให้เลือก
่ก๋วยเตี๋ยวต่างๆเนี่ย
ครับ
มี
เนาะ
มีครับมี
แคบหมูด้วยนะ
ชิ้นนี้เขาก็น่าทานมากนะ
อ่า
มีลูกชิ้นเนื้อแล้วก็ลูกชิ้นหมูใช่ไหมครับ
เดี๋ยวขอลองชิมน้ำจิ้มก่อน
ใช่ครับตอนนี้มี2อย่าง
ชิ้นรสชาติดีมากครับผมและน้ำจิ้มอร่อยมากเลยคือมัน
อืม
อืม
หวานอมเปรี้ยวเข้ากันมากครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะก็คือตัวหม้อแกงครับแต่เขาเสิร์ฟมาในรูปแบบของขนมถ้วยเริ่มต้นที่6
ค่ะ อืม
บาทเนี่ยก็ได้กินขนมอร่อยแล้วเนาะ
เอออร่อยไม่อร่อยต้องชิมก่อน
อ่า
แพมกับป๊อปปี้เดี๋ยวต้องชิมเพราะว่าอร่อยมากเลย
ค่ะ
อืม
ตัวหม้อแกงเนี่ยมันจะมีความหอมมันแล้วก็ไม่เลี่ยนส่วนหน้าด้านบนเนี่ยเขาจะโรยตัวหอมเจียวมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
มันจะแบบกำลังดีมันจะแบบมีความแบบ
หวานหวานเค็มเค็ม
หวานหวานเค็มๆนิดๆน่ะมันทำให้อยากทานเพิ่มแล้วก็อะไรรู้ไหม
อืม
อืม
มาถ้วยเล็กๆแบบเนี้ยกินเพลิน
กินง่าย
จ้ากินเพลินตอนนี้ฉันเริ่มหิวแล้วขอลองบ้างได้ไหมเนี่ย
เผลอๆกินเป็น 10 ถ้วยเลย
อยากลองกินติ่มซำค่ะ
อืม
เพราะว่าติ่มซำก็คือจะอยู่ในโซนข้างนอกเหมือนกัน แล้วก็มีให้เลือกก็คือจะมีเป็นติ่มซำอะไรบ้างคะ
อ่า
มีหมู
หมู
มีปู
ปู
มีกุ้งเริ่มต้นที่ถาดละ30 บาท
อ่า
เอ้ยเข่งละ30
เข่งละ 30
นี่30 บาทลูกใหญ่ๆมากเลยอ่ะ
อุ้ยได้ชิ้นตุ้มๆสามลูกเลยเนอะ
ตกชิ้นละ10 บาทนะลูกละ10 บาทแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าเขาให้ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ
ใช่ คือมันเป็นแบบว่าเป็นขนมจีบกุ้งที่แบบมีกุ้งตัวเล็กๆข้างในแล้วก็ผสมหมูด้วย
อืม ติ่มซำมันก็ต้องเอาให้ครบนะซาลาเปา
อ่า
ครับ
ซาลาเปาเขานุ่มอ่ะ
อืม
มีความนุ่มแล้วก็ตัวหมูแดงอ่ะหวาน
อืม
เค็มแล้วก็กำลังดีเลยใส่หมูมาให้โอเคนะ
อยากทราบว่าในคาเฟ่มีขายอะไรบ้างครับ
อืม
ในนี้นะครับเราขายพวกน้ำกาแฟ
แล้วก็มีเมนูเครื่องดื่มอื่นๆ
มีเมนูเครื่องดื่ม
อ่
ด้วย
อื่น
า
ที่อยู่ใกล้ๆบุชเนี่ยก็น่าจะเป็นอเมริกาโน่น้ำส้ม
รสชาติดีครับผมอร่อยหอมตัวกาแฟตัวส้มนี่ก็คือสดชื่น
อ่ะของป๊อปปี้ชิมเป็นอะไรจ๊ะ
ชาเขียว
อาชาเขียว
อืม
นวลมากเลยเอาตรงๆป่ะคือต้องบอกว่าชาเขียวเขาไม่ธรรมดานะ
อืม
คือมันมีความนวล มีความหอมชาเขียวจริงๆแล้วก็จะมีความหวานน้อย
อืม
ครับ
ทานแล้วสดชื่น
อันนี้โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ไหมอะคะ
ใช่ครับ
ใช่
เย้
ลองดูลองดูอ่ะระหว่างที่คุณแพมกำลังจะชิมนะผมอยากทราบด้วยจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่เครื่องดื่มหรอกกะหรี่ปั๊บแล้วก็มีเค้กด้วยเหรอครับ
อันนี้แนะนำเลยครับกะหรี่ปั๊บใช่เรามีไส้เผือกไส้ถั่วแล้วก็ไส้ไก่
แนะนำเลย
ครับผม
อร่อยอ่ะ
ครับ
กะหรี่ปั๊บเราเด่น
ถั่วเผือกไก่
กะหรี่ปั๊บเราเด่นตรงที่แป้งบางครับ
เราเด่นยังไงอ่ะ อ่า
แล้วก็ไส้เยอะ
อ่า
ขออนุญาตนะคุณผู้ชม
อ่า
อันนี้กะหรี่ปั๊บ
นี
อ่
่
สตรอเบอ
า
ลองดูแล้วกัน
รี่โยเกิร์ตอ่ะดีมากเลยอ่ะอันนี้แก้วเท่าไหร่คะเนี่ย
อืม
65 บาท
65 บาทแล้วเขาใส่โยเกิร์ตมาให้เยอะมากแล้วดูสตรอเบอรี่ได้เป็นลูกด้วยนะคะ
ถ้าพี่ฝนมานะพี่ฝนจะชอบกะหรี่ปั๊บแบบนี้มาก
อืม
พูดได้เลยว่าหนึ่ง แป้งเขาอะ
จ้ะ
มันนวลมากแป้งที่อยู่ด้านนอกมันกรอบมันบาง
อืม
กัดปุ๊บเนี่ยมันมีความร่วนเข้ามาที่ด้านในบ้างเป็นถั่วเหลืองหวานหอมละมุนลิ้นอยากทราบราคาหน่อยครับเท่าไหร่ครับ
อืม
ชิ้นละ6 บาทครับ
ฮะ กิโลบาทจริงเหรอครับ
ใช่ครับโอ้ครับ
อุ้ยราคาดีมาก ถามม มาที่เค้กบ้าง
homemade ไหมเนี่ย
อันนี้ homemade ไหมฮะทำเองไหม
เหมือนทำเองครับ
ผมชิมเค้กส้มแล้วกันถ้างั้นขออนุญาตนะฮะมาเอาตรงๆนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเค้กส้มเขาเนี่ยมันทานแล้วเพลินมากคือกลิ่นส้มเนี่ยมันมาเลยความหวานพอดีและ layer ของความนุ่มทั้งตัวแป้งเอยทั้งความเป็นแยมส้มอ่ะ
ครับ
คือมันอร่อยแล้วมันเข้ากันมาก
ขอกินเค้กฝอยทองใบเตยนะคะนี่เลยหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ
นี่เป็นไงเชื่อผมหรือยังล่ะ
คือตัวครีมตรงนี้ค่ะสีขาวๆอ่ะ มันนุ่มละลายหายไปเลยอ่ะเหมือนแบบเป็นครีมสดอ่ะ
เขาตีมาดีตีฟองมาดี
เขาตีมาดีแล้วก็มีความหวานกำลังดีนะคะส่วนตัวใบเตยก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆกินได้เรื่อยๆคือเค้กเขาไม่หนักเป็นเค้กที่แบบ ถึงเราอิ่มแล้วอ่ะก็เข้ามาคาเฟ่แล้วก็สั่งเค้กกินต่อได้แล้วที่นี่เนี่ยก็คือมีบริการล้างรถด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้เรามีบริการล้างรถ
ค่ะ
ให้ ประชาชนที่มาใช้บริการเรา
ใช้บริการได้แล้วด้วย
ใช้บริการได้แล้ว
ราคาเท่าไหร่
ราคาเริ่มต้นที่120 บาทครับ
120 บาท
ใช่ครับ
ราคาดีมากผมอยากรู้เลยว่าเขาแบบมาทำแบบทำทุกอย่างที่ให้เราทานแบบเนี้ย รายได้ทั้งหมดเนี่ยครับแบ่งกันยังไงครับ
50% ของกำไรจากการขายเนี่ยเราเอามาเป็นปันผลคืนให้เขา
อ๋อเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพเขาคือวันหนึ่งที่เขาอาจใช้คำว่าเรียกว่าออกมาใช้ชีวิตข้างนอกเขาก็จะมีรายได้ตรงนี้
ใช่เขาก็จะไปได้เป็นทุนตั้งต้น
คือมีเก็บเลยอ่ะมีทุนแล้วสามารถที่จะไปเปิดร้านอาหารเองในสิ่งที่ตัวเองแบบได้เรียนรู้มาด้วยโอ้โหดีมากเลยอ่ะ
พี่ประจวบครับผมขอพิกัดร้านอีกทีหนึ่งบอกคุณผู้ชมผมหน่อย
เราอยู่ใกล้กับหอนาฬิกาท่าน้ำนนทบุรีนะครับห่างจากหอนาฬิกาไม่เกิน200 เมตรนะครับเดินมาก็ถึงจากหอนาฬิกาเราเปิดทุกวันครับวันไม่มีวันหยุดครับ
ไม่มีวันหยุด
ใช่
แล้วเวลาล่ะคะ
เวลาตั้งแต่
ประมาณ 8:30
8:30 ถึง 4:30
ถึง 4:30 คือปิด
ยังไงก็ตามนะฮะใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะมาได้ครับเนาะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม ช่วงหน้าพี่เชมีโปรโมชั่นอะไรดีๆมาฝาก ส่วนพี่ฝนจะพาไปอิ่มอร่อยกับบุฟเฟ่อาหารทะเลในห้องอาหารสไตล์อควาเรียมรอติดตามเลยนะครับ
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
โอ้ย น่ากิน หิว วันนี้ฝนอยู่ที่ Copper Aquarium Restaurant ค่ะ อยู่ที่โรงแรมอมรันทาที่ห้วยขวางนี่เอง ที่นี่เขาก็จะเป็นแบบให้เรามาทานบุฟเฟ่ซีฟู้ดในบรรยากาศเหมือนอยู่ใต้ท้องทะเล แบบมีตู้อควาเรียมใหญ่ยักษ์แล้วก็มีน้องปลาว่ายๆแบบนี้ละค่ะ ถ้างั้นไม่รอช้าวันนี้หิวมากไปดูเลยดีกว่าว่าที่นี่เขามีอะไรให้เรากินบ้าง ขอสั่งหน่อยได้ไหมคะเชฟ
ได้ครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของซีฟู้ดที่เราสามารถเอาไปย่างไป
ค่ะ โอเค
อบชีสอะไรได้ครับ
ได้ค่ะงั้นอยากได้เป็นแซลมอน แล้วก็เอากุ้งค่ะ
ครับ
แล้วก็ปูด้วยได้ไหมคะที่กริล
ได้ครับได้ครับ
โอเค เดี๋ยวฝนเอานี่ไปทานก่อนเลยได้ใช่ไหมคะโอเค
ได้เลย
เผลอแป๊บเดียวนะคะ อาหารมาเต็มโต๊ะแล้วค่ะ ที่ Copper เนี่ยนะคะเขาก็จะมีเป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ดเนี่ยทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ส่วนถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาเขาก็จะเป็นแบบ à la carte ค่ะ เราก็จะได้มานั่งดื่มด่ำบรรยากาศที่มีน้องปลาว่ายอยู่ในตู้ข้างๆเราแบบนี้นะคะ พร้อมกับทานอาหารบอกเลยว่านี้ถูกใจมาก ทานไปเลย เวลาเขาไม่จำกัด ลุย อิ่มมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศที่คุณได้ทานบุฟเฟ่ซีฟู้ดใต้ท้องทะเลแบบฝนนี้นะคะ มาได้เลยค่ะ ที่ร้าน Copper Aquarium Restaurant ค่ะ อยู่ชั้นใต้ดินของโรงแรมอมรันทาค่ะ อยู่ซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญ 5 นี่เองวันนี้อิ่มมากๆเลย แล้วคนอื่นเขาหายไปไหนกันหมดอะ เอ้า นี่เราอยู่คนสุดท้ายเลยเหรอเนี่ยโอ้ยกินคุ้มมากไปหน่อยกินคุ้มมากไปหน่อย ไปดีกว่าค่ะ อายจังเลย
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า